สวัสดีค่ะแฝดสี่พิมพ์เพลินเพลงพราวค่ะ
วันนี้จะมาแชร์เรื่องสายตาสั้นในเด็ก เรื่องที่ต้องระวัง และการดูแลที่เราผ่านมา นี่เลยค่ะ น้องพรีมหนึ่งสาวจากทีมแฝดสี่ที่เพิ่งมีแว่นเป็น prop มา1 ปี ที่แม่ก็เพิ่งรู้ว่าสายตาสั้นในเด็กเป็นเรื่องที่ต้องดูแลมาก ต้องควบคุมเนิ่นๆ ไม่เกินอายุ 13 ปี เพราะถ้าหากค่าสายตาสั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลนส์ก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆ และมีความเสี่ยงเป็นโรคตาด้วย ของน้องพรีมเริ่มจากเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ที่เริ่มมาบอกว่าอยู่ในห้องเรียนมองไม่ค่อยชัดมัว
มีหนูอ่านหนังสือไม่ค่อยชัดเลย ที่โรงเรียนหนูก็มองกระดานมัว ๆ
แม่เลยพาไปหาจักษุแพทย์ที่โรงพยาบาลวิภาวดีกับคุณหมอภาวะสุทธิ เมื่อตรวจดูก็ปรากฏว่าพรีมสายตาสั้น 300 ซึ่งคุณหมอบอกว่าถือว่าเยอะเลยทีเดียว เราก็ได้ตัดแว่นมาเป็นแบบเลนส์ชั้นเดียว
มองเห็นชัดแล้ว
แต่พออีก 3 เดือนต่อมาพรีมก็บอกว่ามองไม่ค่อยชัดเหมือนเดิม
นี่มองไม่ค่อยชัดอีกแล้ว
เราก็ไปหาคุณหมอตาอีกครั้ง พบว่าค่าสายตาเพิ่มขึ้นเป็น 350 คือภายใน 3 เดือนเพิ่มขึ้นมาอีก 50 เลย คุณหมอก็ได้แนะนำเลนส์ตัวใหม่คือ MiYOSMART ซึ่งเป็นเลนส์ที่ช่วยชะลอสายตาสั้นเพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเราก็ตัดแว่นใหม่กัน
อ๋อแว่นใหม่ของ MiYOSMART เขามี Quality Card มาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองใส่ก่อนนะคะ มองชัดสบายตาขึ้นเลย
น้องพิมพ์บอกว่าเลนส์ MiYOSMART ใส่แล้วสบายตาไม่มีปัญหาอะไร ปรับตัวได้สบายมาก และที่ถูกใจแม่ก็คือเขาทนทานแข็งแรง มีคุณสมบัติเบาและปลอดภัยด้วย หลังจากที่น้องพรีมได้ใส่เลนส์ MiYOSMART มาแล้ว 8 เดือน ค่าสายตาก็ยังเท่าเดิม ผลลัพธ์คือดีมากๆเลย ถ้าเป็นเลนส์ชั้นเดียวอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 400ถึง450 และหากสั้นไปเรื่อยๆ เลนส์ก็ต้องหนาขึ้นเรื่อยๆ และยังต้องเปลี่ยนแว่นอีกทุกๆ 3-6 เดือน ผลหลายอย่างตามมาเลยค่ะ แม่ขอแนะนำเลนส์ตัวนี้เลย ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจเลนส์ MiYOSMART สามารถไปโรงพยาบาลและร้านแว่นตาชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย